สวัสดีครับ ดีใจที่ได้พบคุณและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ONE OES Eco Plus แปลเสียงภาษาไทย วันนี้เรามาแปลข้อมูลจากช่อง YouTube LUXORTV ในหัวข้อ Danger Metamask การอนุญาตให้สลับ ONE OES อย่าปล่อยให้พวกเขาหลอกคุณคลิปนี้เผยแพร่โดยคุณอีริก เมื่อปีที่ผ่านมา วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจถึงความเป็นจริงในอนาคตของ ONE OES และโครงการของเรา เราจะพูดคุยถึงโอกาสเกี่ยวกับในการแลกเปลี่ยน ONE ของเราในอนาคต โดยโครงการเหล่านี้จะอยู่ใน CoinMarketCap และเราจะสามารถเปิดใช้งานการแลกเปลี่ยนสกุลเงินเหล่านั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ ONE ยังไม่ได้รับการรู้จักอย่างกว้างขวางในระบบแลกเปลี่ยนใน CoinMarketCap ซึ่งทำให้เราไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้อย่างอิสระในตอนนี้ และยังมีผู้คนจำนวนมากที่อ้างว่าสามารถซื้อขายได้ ซึ่งอาจเป็นการหลอกลวง ดังนั้นโปรดระวังอย่าหลงเชื่อในข้อความเหล่านั้นหากเป็นอย่างไร ความจริงบริษัทจะบอกเรื่องนี้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก แต่ผมมั่นใจว่าเมื่อเราก้าวไปข้างหน้า เราจะเห็นโอกาสใหม่ๆ และสร้างความสำเร็จร่วมกันในอนาคต คุณอาจรู้สึกถูกทอดทิ้ง และสูญเสียความหวัง ในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้ แต่ในขณะที่เรารอเมื่อถึงเวลาบริษัทจะแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับความก้าวหน้าการแลกเปลี่ยนวันที่คุณรอคอยได้ นี่คือเหตุผลที่เรามาที่นี่ ตอนนี้ผมอยากจะให้คุณเห็นถึงระบบ swap ที่เรียกว่า Metamask ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำการแลกเปลี่ยนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อลงชื่อเข้าใช้ Metamask ผมสามารถค้นหาโทเค็นของเราได้ ในตัวอย่างนี้ สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนเงินจำนวนหนึ่งเป็น 100 USDT ซึ่งแสดงถึงมูลค่าของเงินดอลลาร์ แต่ในรูปแบบของสกุลเงินดิจิทัลที่เรียกว่าเมติก เมื่อผมทำการสลับ ด้วยการกดปุ่ม Swap ที่อยู่ด้านล่างนี้ ระบบจะดำเนินการโดยอัตโนมัติและแสดงการแปลงที่จะเกิดขึ้นให้เห็นว่า ผมจะได้รับ 100 USDT เทียบเท่ากับ 90 เมติก ด้วยวิธีนี้ MetaMask เราสามารถช่วยทำให้เราสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการได้ในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้เป็นจริง ซึ่งจะช่วยเปิดโอกาสในการเติบโตและสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนในอนาคต สมมติว่าคุณต้องการแลกเปลี่ยนด้วย ONE ตอนนี้ ผมจะยกเลิกการดำเนินการที่กำลังทำอยู่ และจะกลับมาที่นี่เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ One Eco Plus ตามที่เห็น ONE มีโทเค็น แต่ในขณะนี้ยังไม่สามารถทำการซื้อขายได้สมมติว่าผมมี USDT และต้องการแลกเปลี่ยน 1,500 ONE เป็น USDT ซึ่งเป็นความหวังของหลายๆ คนที่ต้องการทำเช่นนี้ในปัจจุบันมีอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ หากเราต้องการให้เกิดสิ่งนี้เราต้องไปที่ CoinMarketCap ซึ่งจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการติดตามความก้าวหน้าของ ONE และการอนุญาตให้ทำการแลกเปลี่ยนในอนาคต การทำการเข้าใจและติดตามข้อมูลจาก CoinMarketCap จะช่วยให้เราทราบว่าเมื่อใดที่ ONE จะสามารถถูกแลกเปลี่ยนได้จริง ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เราสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อเติบโตในอนาคต หากกดปุ่มสลับระบบจะแจ้งให้ทราบ โดยอัตโนมัติว่าไม่มีการเสนอราคาสาเหตุหลัก ในขณะนี้ไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลัก และนั่นทำให้ยังอายุในระหว่างการพัฒนาจึงทำให้การแลกเปลี่ยน ยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้สิ่งที่ควรให้ความสนใจคือการจัดจำหน่าย และการพัฒนาของโครงการเรามีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Metamask ซึ่งช่วยในการจัดการ การแลกเปลี่ยนทรัพย์สินดิจิทัลใน Metamask จะเห็นส่วนที่เกี่ยวกับการสลับโซ่ ซึ่งเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สำคัญซอฟต์แวร์นี้ช่วยให้สามารถสลับระหว่างบล็อกเชนต่างๆ และสร้างการสับเปลี่ยนเพื่อ เคลื่อนย้ายเงินจากจุด A ไปยังจุด B ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำเช่นนี้สามารถแลกเปลี่ยนเหรียญได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการซื้อขายที่ยุ่งยากตอนนี้เรามี Matic แล้ว และผมจะใส่จำนวน1 Matic เข้าไปในระบบ ซึ่งทำให้เราเห็นถึงความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพที่ Metamask สามารถนำเสนอได้ในการทำธุรกรรมดิจิทัล ตัวอย่างเช่นหากผมต้องการใส่ 500 วัน เพื่อทำการแลกเปลี่ยน แต่เมื่อสลับตัวเลือกไม่ปรากฏทำให้ไม่สามารถค้นหาหรือแลกเปลี่ยน ได้เว้นแต่จะคิดถึงสถานการณ์นี้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ตามที่กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้สกุลเงินของเราไม่ได้จดทะเบียนใน CoinMarketCap และยังไม่สามารถระบุค่าได้ณขณะนี้เราจึงไม่มีตัวเลข หรือมูลค่าใด ฮ่าฮ่าในวันนี้มูลค่าไม่ได้รับการยืนยันแต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมได้มูลค่า 42.50 ผ่านระบบการขุด ซึ่งเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนบนโปรโตคอล Ethereum ที่เริ่มต้นเมื่อ 2 ปีครึ่งที่แล้ว ตอนนั้นเรายังอยู่ในบล็อกเชนเก่า และมูลค่าถูกเก็บไว้ในเชนใหม่ การเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สำคัญมาก เพราะมันส่งผลต่อมูลค่าของโทเค็นและการแลกเปลี่ยนในอนาคต จะมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อสกุลเงินของเราได้รับการจดทะเบียนในตลาด ขณะนี้เรากำลังใช้งานบน Layer 2 เพื่อเพิ่มความเร็วขึ้น และความสามารถในการปรับขนาดที่มากขึ้นสำหรับในทุกโปรเจกต์ที่บริษัทกำลังพัฒนา เพื่อให้เราก้าวไปสู่อนาคตนั้นได้อย่างมั่นคงเราจึงมีสถานะที่โดดเด่นในพอร์ตโฟลิโอที่เป็นที่รู้จักอย่างดีเช่น Metamask ซึ่งช่วยให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เกี่ยวกับการเข้าถึงโครงการของคุณได้อย่างง่ายดาย การเชื่อมต่อกับ Polygon และอย่างที่คุณเห็นนั้นทำให้โครงการของเรามีความยืดหยุ่นและรวดเร็วขึ้น และมีโครงการยอดนิยมหลายรายการที่เชื่อมต่ออยู่ในระบบหากคุณกำลังดูอยู่ในรายการยาวนี้ และคุณไม่พบมากกว่า 4 รายการ คุณสามารถค้นหาสัญญาอัจฉริยะและอย่างที่คุณเห็นจะมีโครงการและบริษัทที่น่าสนใจต่างๆ มากมายที่คุณสามารถเจรจากับใครก็ได้ นอกจากนี้ยังมีโครงการหายากเหล่านี้บน DealShaker ที่คุณสามารถเข้าร่วมได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ หากบริษัทของคุณเลือกที่จะใช้แอปพลิเคชัน และเทคโนโลยีของเรา คุณก็สามารถใช้มันได้อย่างแน่นอน เราต้องมุ่งหน้าไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยน และบริษัทจะตัดสินใจในการแจ้งให้เราทราบผ่านโซเชียลมีเดียว่ามาถึงจุดนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำในวันนั้น คือเข้าไปที่โพลีกอนผ่านการเคลื่อนย้าย หากคุณต้องการเงินยูโรเพื่อการย้ายครั้งนี้ทันที สามารถติดต่อเราผ่าน Messenger หรือ Telegram แล้ว เรายินดีที่จะให้บริการคุณ อย่างไรก็ตามขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการมองหาการบำบัดที่ไม่ซื่อสัตย์หรือหลอกลวงเช่น การบำบัดด้วยคลอรีนปลอม ชื่อของผมอาจซ้ำกัน ดังนั้นสิ่งเดียวที่ปรากฏบนหน้าจอนี้คือชื่อที่ผมใช้ในปัจจุบัน เท่าที่เกี่ยวข้องขอให้ใช้ชื่ออื่นนี้เพื่อเข้าร่วม LUXORTV เพื่อให้การเข้าสังคมและการทำงานร่วมกันของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้คุณติดตามสถานการณ์ได้อย่างใกล้ชิดขอขอบคุณที่ติดตามรับชม และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้คุณเข้าใจข้อมูล และแผนการในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมในช่องทางต่างๆของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญในอนาคต อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ONE OES Eco Plus ที่นำเสนอเนื้อหาพร้อมการแปลเสียงภาษาไทยแบบละเอียด และน่าสนใจแล้วพบกันใหม่ ในเร็วๆนี้ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ